เมื่อก่อนบอกว่าไม่มีเขาก็อยู่ได้
ก็บอกแล้วเปลี่ยนตัวเองใหม่แล้ว
แล้วทำไมตอนนั้นเปลี่ยนไป
ไม่รู้
ถ้าสมมติ ไม่ดังเงี้ย ไม่มีตังค์ให้เงี้ย ก็เลิก ถูกไหม
มาแนะนำเพจขายรหัสเกม ROV ไม่โกงเครดิตดีมาก DJ.DREAMERTH ขอรับประกัน ร้านนี้ชัวร์ซื้อขายได้จริง น้องๆเพื่อนๆ คนไหนกำลังมองหา รหัสเกม ROV ราคาถูกเริ่มต้นเพียง 50 บาท คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน ดีมแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมชื่อเพจแอดมินต้น TPJ นะครับผมวงเล็บนะฮะ ID มีเยอะมากครับผมลงขายทุกวันนะครับ เดี๋ยวดีมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้สนใจลองทักแชทไปคุยกับพี่เขาได้เลย
นมัสการนมัสการ สวัสดีคุณผู้ชมครับผมวันนี้นะครับผมวันพุธ ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับผม คือผมอะโพสต์ไปในชุมชน YouTube นะครับผมว่าอยากให้แกล้งอะไรแฟนผมนะครับซึ่งก็มีคนเนี่ยคอมเมนต์กันเยอะเลยว่า แกล้งบอกเลิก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 อะไรก็แกล้งบอกเลิกคือผมคบกันมาขนาดนี้ให้แกล้งบอกเลิก
Oh my God.
แต่ผมจะทำตามที่ทุกคนบอกครับ <laughs> บางคนนะครับผมอาจจะไม่ชอบนะครับผมแต่คุณผู้ชมฟังผมก่อนครับเราจะไม่เชิงว่าเราจะแกล้งบอกเลิกแต่เราจะเป็นการลองใจโดยการบอกเลิก นะครับผมแผนการของเรานะครับเดี๋ยวเราจะรีบพูดละกันเผื่อแบตกล้องมันจะหมดนะครับผมโอเคมาแผนการของเราก็ครับผมก็คือวันพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันที่ผมเนี่ยไปเรียนนะครับผมวันพฤหัสนะปกติมันจะเป็นเรียนรดอไปเรียนเรียนรดอไปเรียนใช่ไหมแต่พรุ่งนี้ไปเรียนครับผมวันพฤหัสนะครับผมไม่มีรดอซึ่งก็ผมก็อยู่โรงเรียนเดียวกันนะครับทีนี้เนี่ยผมเนี่ยจะทำการแกล้งบอกเลิกโดยการที่วันนี้ผมอ่ะจะไม่สนใจ มิวเลยนะครับไม่สนใจมิวเลยคือตอนนี้ผมเพิ่งแยกกันจากเซ็นทรัลเวสเกตใช่ไหมครับผมก็ทะเลาะกันมาก่อนด้วยแหละแล้วผมโดยที่ผมเป็นคนสร้างเรื่องหมดทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนทะเลาะหรือว่าการไป ถ่ายรูปกับน้องๆในโรงเรียนให้เขาหึงอะไรเงี้ยนะครับผมนะแต่ไม่รู้เขาหึงหรือเปล่านะแต่เขาก็คงไม่ชอบแหละเพราะเขาโกรธผมนะครับแล้วก็ทำอะไรก็ไม่บอกครับผมกลับบ้านผมยังไม่ได้บอกเลยเนี่ยนะก็คือเขาทักมาผมก็ยังไม่ตอบนะผมเล่นแต่เกมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมคุณผู้ชมครับก็นั่นแหละครับคือเราจะแกล้งไม่สนใจในวันนี้ส่วนพรุ่งนี้เนี่ยเราจะให้ตากล้องของเราแอบถ่ายซึ่งเป็นเพื่อนผมผมเตรียมกับเพื่อนไว้นะครับผมเป็นทีมงานของผมเองนะจ๊ะนั่นแหละนะครับก็เตรียมกันไว้แล้วเรียบร้อยไม่ต้องห่วงนะครับเราจะใช้ไมค์ไวเลส ในการสื่อสารกันนะครับผมจะมีกล้องตัวนี้แอบถ่ายนะครับผมแล้วเรามาดูปฏิกิริยากันแต่เราต้องบอกก่อนนะว่าเรามีเซอร์ไพรส์นะครับซึ่งเซอร์ไพรส์คุณผู้ชมอยากรู้ไหมครับว่าเซอร์ไพรส์ของเราคืออะไร insert มา
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับผมก็ แอบ นะครับมาซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ครับผม ทองนะครับ2 สลึงกี่บาทเพื่อน 11,000 บาทนะครับผม แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปลองใจดูนะครับว่า ถ้าผมบอกเลิกไปเนี่ย อาการจะเป็นยังไงนะครับผม แล้วเราจะเซอร์ไพรส์ด้วยสิ่งนี้กัน ขอย้ายให้หายเถอะตอนเนี้ย <laughs> โอเคครับผม แล้วเจอกันครับ
และนี่นะครับคือเซอร์ไพรส์คือผมอะไปซื้อทองมาน้องๆ2 สลึง 11,000 บาท น้องๆก็คิดดูว่าพี่เนี่ยรวยขนาดไหน ความจริงไม่ใช่หรอกคือมีสปอนเซอร์นะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ต้นมากๆนะครับผมเดี๋ยวขึ้นวาไว้ให้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูปฏิกิริยากันว่าในคืนนี้เนี่ยเป็นยังไงแล้วพรุ่งนี้เนี่ยเราจะจัดเต็มยังไงแล้วถ้าเราลองใจโดยการบอกเลิกเขาจะรู้สึกยังไงเขาจะยังรักผมอยู่ไหมนะครับเขาจะยังแคร์ผมอยู่หรือเปล่าซึ่งคลิปนี้ผมใช้เวลาคิดและก็เตรียมกับเพื่อนเวลาวันถึง2วันเลยนะครับ โดยการที่นอนตีหนึ่งตีสองตลอดเลยน้องๆพี่ไม่มีเวลาเลยแต่พี่ก็ทำเพื่อน้องๆนะน้องๆก็คิดดูเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ขอกำลังใจโดยการกดไลค์นะครับคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้พี่หน่อยให้ผมหน่อยนะครับเพราะว่า คลิปนี้ผมเสี่ยงมากๆนะครับผมไม่รู้ว่าคำตอบที่จะได้ จะออกมาเป็นยังไงนะครับมันเป็นการลองใจที่แท้จริงเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าผู้หญิงคนนี้ผมรักด้วยใจจริงๆนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าในค่ำคืนนี้ถ้าผมไม่ตอบอะไรเลยแล้วเราจะทิ้งท้ายประโยคเด็ดๆไว้ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ขอคุยด้วยหน่อยจะเป็นยังไง สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเป็นเวลา 4:11 น.นะครับผมก็ผมได้ทำการโพสต์ลงเฟซไปนะฮะนี่เนียนบอกเลยแล้วดูในแชทตอนนี้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้ดูนี่เมื่อทุ่มครับ51นะครับผม เขาทักมาว่าหายถึงบ้านยางออนไม่ตอบนะครับผมแล้วก็ทักมาช่วง2 ทุ่มนะฮะว่าหายครับผม แล้วผมก็ด้วยความที่สงสารนะฮะผมก็เลยตอบไปนิดนึงว่าจะลงรูปไหนก็คือเขาส่งรูปมาให้เลือกนะครับผมก็เขาก็บอกว่าไม่รู้ผมก็บอกว่าเคเขาก็ส่งสติกเกอร์มาตอนนี้คือเขางอนแทนแล้วนะครับผมนะแต่ด้วยความที่ผมเป็นพ่อบ้านใจกล้านะครับผมก็ของจริงอยู่แล้วนะฮะก็เราก็จะไม่ตอบนะครับผมนะแต่เราจะพิมพ์ประโยคนี้ไปนะครับผมคุณผู้ชมดูนะฮะพรุ่งนี้ขอคุยด้วยหน่อยนะ จะทำให้อยากรู้ทำไมไม่อะไว้พรุ่งนี้ นี่ครับผมไว้พรุ่งนี้แล้วเราก็จะตัดบทเลยครับผมเราก็จะปิดเฟซเลยครับผมโอเคปิดเลย ปิดการแท็บโอเคปิดแท็บแล้วผมตอนนี้ก็คือเราจะไม่อ่านข้อความนะฮะแต่นี้เขาอ่านแล้ว พูดมาเราจะไม่ตอบครับผมเราปิดเฟซนะฮะนี่ก็เป็นแผนของเพื่อนผมนะครับผมนะมีอะไรก็โทษเพื่อนผมเป็นอะไรก็พูดนะพูดเลยผมไม่พูดครับผมไม่พูดเอาไว้พรุ่งนี้ โอเคเจอกันพรุ่งนี้จ้ะทุกคน
A few moments later.
อะไรนะ
เธอต้องมีไม่งั้นเธอไม่พูดแบบนี้หรอก
มีอะไร
เธอบอกว่า วัน ไม่รู้เอาเดี๋ยวนึง วันท้ายแล้วนะเนี่ยวันท้ายคืออะไร
ยังไม่อยากคุยตอนนี้
โอ้ยเธอ เธอพูดมาเร็ว
ไม่มี
มีแล้วเธอเมื่อกี้ยังพูดเลยไม่อยากคุยตอนนี้
ยังไม่อยากคุยตอนนี้ไง
พูด
ก็มันไม่มีจะให้มีได้ไงเอ้าถูกปะ
เอาก็มึงพูดมาว่ามันมีอ่ะ
ก็อยากคุยด้วยเฉย
แล้ววันท้ายแล้วนะคือ เงียบ เธอพูดดิ
แล้วจะใส่ลมทำไม
ก็เธอไม่พูดสักทีอ่ะ
ตอนนี้ เวลา 5:16 แล้วนะครับ ก็มิวน่าจะนอนแล้วแหละนะแต่ว่าเราต้องมารอลุ้นพรุ่งนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงและคุณผู้ชมไม่ต้องมาบอกนะว่าพี่ดีมทำไมยังไม่อาบน้ำอีกนะครับพอดีพี่เนี่ยวางแผนเพื่อที่จะให้มันเนียนที่สุดนะครับผมเท่าที่มันจะออกมาได้นะฮะเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกคือไม่มีเตรียมจริงๆนะครับอันนี้คือไม่มีเตรียมจริงๆและคือผมเนี่ยเตรียมแค่กับทีมงานไว้และคือรอบนี้ทีมงานผมเยอะมากๆแน่นอนนะผมเพราะว่าครั้งนี้คือมันเป็นคลิปใหญ่จริงๆนะครับผมก็อยากให้มันออกมาดีและออกมาสมจริงที่สุดชวนทะเลาะนะครับผมหรือไม่ว่าจะเป็นการที่ผมเนี่ยไปถ่ายรูปกับเด็กนะฮะถ่ายรูปกับสาวอะไรเงี้ยนะฮะก็แบบเตรียมการให้มิวเนี่ยโกรธผมอยู่แล้วนะครับผมก็ถ้ามิวเห็นคลิปนี้ก็ขอโทษนะ มันเป็นแผนของเราโอเคไหม โอเคเจอกันครับพรุ่งนี้เช้า โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเข้าแผนเราเป๊ะเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลังนะครับนี่ฮะตอนนี้ ผมเนี่ยใส่จัดไปเป็นชุดนะครับผมเพื่อที่จะให้คลิปนี้เนี่ยออกมาดีนะครับผมเขาก็บอกว่าเนี่ยขอโทษจะพยายามปรับให้เป็นเหมือนเดิมทำไม เขาก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมช่วงนี้เงินดีดง่ายแต่ที่ไม่เปลี่ยนเลยคือเขารักเธอเหมือนเดิม หยีหยีหยี ขอโทษนะดีการจะไม่ทำนิสัยแบบนี้อีกแล้วจะพยายามปรับตัวขอโทษนะ หายโกรธนะหายโกรธ เข้าแผนเราเป๊ะเลยครับผมแต่เดี๋ยวเรานะจะไม่ตอบนะครับผมเพราะว่าพรุ่งนี้นะครับผมก็ตามที่แผนเราบอกไว้เดี๋ยวผมอธิบายก่อนละกันเดี๋ยวขอพลิกกล้องก่อน <coughs> โอเคครับคุณผู้ชมครับผมก็ คือวันนี้ต้องอธิบายก่อนว่ามิวเนี่ยมันไม่มาโรงเรียนเพราะว่ามันท้องเสียนะครับความจริงก็กะจะทำคลิปวันนี้แหละแต่ว่าเอากล้องไปก็เสียฟรีครับวันนี้แต่ว่าเราก็จัดเต็มแล้วก็วางแผนกับทีมงานให้มันออกมาเนี้ยบที่สุดแล้วนะครับก็ได้เวลาเตรียมตัวอีกหนึ่งวันคือวันนี้นะครับแล้วพรุ่งนี้คือวันศุกร์นะครับผมเดี๋ยวรู้กันว่าแผนออกมาจะเป็นยังไงและปฏิกิริยาจะเป็นยังไงคือพรุ่งนี้รู้กันแน่นอนชาวนมัสการทุกคนครับผมตอนนี้สถานการณ์เป็นใจเรามากนะครับผมและบอกก่อนว่าคลิปนี้ไม่มีเตรียมจริงๆนะครับไม่มีเตรียมจริงๆเป็นสถานการณ์จริงเลยนะครับผมก็เดี๋ยวจะให้ดู นะก็คุณผู้ชมถ้าเห็นตอนเนี้ยก็น่าจะเห็นคลิปที่ผมคุยกันแล้วนะครับผมแอบอัดตอนผมโทรคุยกันไว้นะครับก็เดี๋ยวขออนุญาต ไปเล่นเกมกับน้องๆก่อนละกันนะครับผมจะไม่สนใจ เพื่อที่จะให้คลิปนี้มันออกมาผมจะต้องอดทนผมจะต้องไม่ใจอ่อนแต่ตอนนี้ผมใจอ่อนแล้วเนี่ยแต่ว่าช่างมันเถอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับเพราะว่าวันนี้เราไม่ได้คลิปนะ มันไม่มาโรงเรียนไงเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เจอกันครับ แค่นั้นอะ
ด้วย
ไม่จริงอะ
โทรมาปลุกด้วยนะ เมื่อเช้าอ่ะไม่ปลุกยังไม่ตื่นเลย
ไม่จริงอะ ไม่จริงอะ
ได้ไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยวกูหาทุกเช้าถ้าไม่รับนะ โดนแน่
กล้าเลิกปะ
ค่ะ ใครจะไปกล้าเลี้ยงดีขนาด จากน้ำหนัก70 100 โลแล้วเนี่ย
เอาดี
ไม่กล้า ไม่อยากเลิก
เมื่อก่อนบอกว่าไม่มีเขาก็อยู่ได้
ก็บอกแล้วเปลี่ยนตัวเองใหม่แล้ว
แล้วทำไมตอนนั้นเปลี่ยนไป
ไม่รู้
แล้วตอนที่ไปดูหนังกับซีคืออะไรตอนนั้น
ก็คนอื่นก็ไปมันนัดกันไปตั้งนานแล้ว
คือเบื่อเขาใช่ไหม
ไม่ได้เบื่อตอนนั้นไม่ได้เบื่อ
แล้วตอนนั้นที่มาพูดตรงอัศจรรย์ว่า อะไรนะ ที่บอกเขาเลิกเขาอะไรนะตอนนั้นที่เขาไม่สนใจเธอเพราะเขาเบื่อเธออะไรนะ คืออะไร
พูดเล่น
ถ้าสมมติกูไม่ดังเงี้ย กูไม่มีตังค์ให้มึงเงี้ย มึงก็เลิก ถูกไหม
ไม่
เหี้ย ไม่น่าพูดเลย
ที่อย่างนี้ก็ตามใจเถอะ
Oh my God!
พอแกถ่ายรูปอะ
ถ่ายรูปเลย
เธอ เธอ คิดอย่างนี้จริงเหรอ ไม่ถึงกินเงี้ย ไม่ถึงกิน
ถ้าจำตอนที่ซื้อ iPhone ได้ไหม นั่นแหละ จำประโยคที่พูดได้ไหม ก่อนที่เขาจะซื้อ iPhone ให้ก่อนที่เขาจะซื้อนาฬิกาให้ เธอก็ไม่สนใจเขา
เขาเป็นอย่างนี้ของเขา
พอซื้อก็สนใจ ก็อยากจะพูดมานานแล้วแหละแต่เห็นช่วงนี้ก็สนใจก็ไม่ได้อะไร ก็ไม่รู้ว่ารักจริงหรือเปล่าแค่นั้น
ต้องกินอย่างนี้ต่อไป
อยากเลิกไหม
พ่อแอบถ่ายแล้วอะ
ถ่ายอะไร
ถ่ายรูป
ไม่รู้
เธอ
อะไร
ถ่ายกูมาถ่าย
อะไรวะ ไม่ได้ถ่าย
แอบใส่มาไว้ที่ตัวเสื้อปะเนี่ย ขอเสื้อออกดิ ขอเสื้อออกดิ
อะไร
ขอเสื้อแขนยาวออก ขอเสื้อแขนยาวออก
อะไรมีอะไร
ขอเสื้อแขนยาวออก
เพื่อ
หนาวหนาวอยากได้เสื้อ
โอ้ไร้สาระ ผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
ไปไหน
เข้าห้องน้ำ ตอนนี้มันเหมือนมันจับได้แล้วเว้ย เดี๋ยวเปลี่ยนแผนเป็นเฉลยก็ได้
A few moments later.
แล้วสรุปรักเขาอยู่ปะเนี่ย สัญญาเปล่าว่าจะเปลี่ยน เออ ตามนั้น
เล่นเล่นสัญญาสัญญา
เนี่ย พอดีเมื่อกี้ ไปเข้าห้องน้ำมา ไปเจออันเนี้ยเลยซื้อมาให้ เนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ ไม่ซื้อให้แม่
ก็เดี๋ยวซื้อให้อีกอันหนึ่งไง
ซื้อมาเท่าไหร่
ให้ถ่าย
100 บาทของปลอมปะเนี่ย
เออของปลอมรู้ได้ไง
เฮ้ยซื้อของปลอมให้กูทำไมเนี่ย
เอาดีเท่าไหร่ให้ถ่ายเท่าไหร่
10,000
10,000ผิด
เท่าไหร่
2 สลึงอะ
ไม่รู้ว่าอันนี้แอบถ่ายใช่ปะ
เออ นี่ลงทุนไปซื้อโกโปรมาเลยนะ เป็นไงฮะนี่เดี๋ยวฮะคือเอาจริงๆแผ
อยู่ทำไมไม่แอบถ่าย
นมันอะต้องเนี้ยบกว่านี้แต่ว่าเธอจับได้
บอกแล้ว
จริงๆมุมมันไม่ได้ด้วยเออ
ไม่มีอะไรเนียน มึง
ก็คือเธอต้องไปฝั่งนู้น
โง่ไงเสือกโง่ไง
เอาใครจะไปรู้ถูกไหม
ขอบคุณครับ ซื้อไป10,000ก็นี่ไงใช่ราคานี้ปะ
เออ 11,270 บาท
นายนฤบดีขอบคุณนะปอนที่ซื้อให้อ่ะ
ดูชื่อด้วยนะ
ขอบคุณมากนะเธอ อุ้ยเธอซื้อจริงปะเนี่ย
เออ
หรือว่าถ่ายเสร็จแล้วก็เอาคืน
ถ่ายเสร็จก็เอาคืนไง
กูว่าแล้วทุเรศ
<laughs> ผู้เล่นให้เลย
ขอบคุณค่ะ
กล่าวตีนไม่นะ
โอ้ยทุเรศเอาลงช่องเอาลงคลิปปะเนี่ย
ลง
เฮ้ยเดี๋ยวแม่แล้วแม่เธอไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นเพราะอันเนี้ยไม่ใช่เงินเขาสปอนเซอร์
ตกใจหมดเฮ้ย
ก็ที่พี่ต้นไง
อ๋อ
เออ
ขอบคุณค่ะขอบคุณสปอนเซอร์ที่ทำให้
นั่นแหละ จะบอกว่าเตรียมการกันตั้งแต่วันไหนนะ เตรียมการตั้งแต่วันพุธ ความจริงอ่ะ
มีเรื่องอะไรจะคุย
ความจริงอ่ะจะเฉลยวันพฤหัสดันไม่มาโรงเรียนเอากล้องมาฟรีเลย
ก็คือ ถ้าเกิดวันเนี้ยเขาหงุดหงิดจนเขากลับบ้านจริงๆอ่ะทำไง
ก็นั่นแหละก็ไม่มีแผนสำรองแล้วไงก็แค่ภาวนาในใจว่าเอ้ยอย่าใจเย็นอะไรอย่างเงี้ย ความจริงนี่ใจอ่อนมากเลยนะความจริงจะใจแข็งถามปอนจะใจแข็งแบบไม่คุยด้วยทั้งวันอะตอนแรกแต่ว่าก็นั่นแหละ เรื่องติ ครับพี่นี่ฮะแพนไป เนี่ย นี่ทีมงานเรานะฮะนี่ ทีมงาน <laughs> อันนี้คือรู้หมดนะครับรู้หมดทุกคนแล้วก็มีเพื่อนผู้หญิงในห้องรู้อีก
ใครอ่ะ
พิมพ์จริงๆก็รู้แล้วพวกนี้ก็รู้ก็เตรียมกันมาหมดแหละ
ขอบคุณทุกคนมากที่ทำแบบ
แต่แผนทุกอย่างอะ
ทุเรศอ่ะ
แต่ก็ fail อะแต่ก็ได้รู้ว่า อะไรคืออะไรนะ
รู้อะไรอ่ะพูดดิ
ก็หลายๆอย่างอะ
แล้วนะมึงอย่าไปลงหน้ากูเครียดมากเลยอ่ะ
โอเคครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบครับผมก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืม
เชื่อป่ะทุกคน
กดกระดิ่งด้วย
พอปิดคลิปปุ๊บอีดีมเอาคืน
เอาคืนไปเอาคืนเลยเจอกันครับเดี๋ยวเลยบ๊ายบาย